โอ้ยสิลื้อรถให้เขานี่
วันนี้จะรื้อรถวิกเตอร์ครับ
รถนี่ยัง
เพื่อจะทำสีโครง ทำเป็นหูบนนะครับ
เออเขาแฝกทรงโค้งไปโคราชเลยคนหนึ่งรถแยกอะไร มีเซอร์วิโก้คันหนึ่งอยู่เอาไปเขาขายอยู่นี่
ตัดนี่ นะครับย้ายหูบน
เซอร์วิโก้คันดำคันหม่องดำหม่อง
ตัดตำแหน่งโชคใหม่
พูดได้สิเสื้อ
โอเค เดี๋ยวเราลื้อลงเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวชุดสีก็ส่งทำสีใหม่นะครับคันนี้
ยังโดน
ได้เวลาลื้ออีกแล้วครับ จะได้ตัดหูบน ตัดหูเดิมออกนะครับ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวแกะ อุปกรณ์ออก อื่นๆออกก่อนนะ
บิ๊กเนี่ย
ถอดไปเรื่อยๆครับ
เบียร์มันกินหอยของมีอยู่
ผู้ใดกินเบียร์มี
มันอยู่ร้านนั้นเลยร้านนั้น
บอกผู้ใดสิกิน
เจ้าของมี
เนี่ยอารมณ์ท่านแบบพอ
โกรธนะครับ
โอ้ยพี่บางเลย
โอ้แต่ก่อนเอานี่พี่จะเพิ่งตอนให้ร้านไปลงทำไมยี่เขียนอ่ะ
เดี๋ยว
รถยี่เขียนอ่ะวาดวิบาก
จะดึงออกหรือเปล่าครับ
แม่นถ้าทีนี้ตัวนึงตัวล่าง
บอก
เอานี้เดี๋ยวก็มี บอกว่าตัวเท่านี้นะ
ตัวนี้
เออ
ตัวนี้ก็ได้ เบอร์เดียว
ตัวยืดอยากกินกับโค้งตัวล่าง
มันบอก
แม่นเขาก็รอดีๆเขาก็จัด
ขันมันจะเบียดอยู่หันเด้
ตรงมันอยู่
หายไปแล้วครับ
ไหน
นี่
จับบีโดทำไมกันเลยจ้ะ
เรานี่ไปอ่ะ ก็ต้องตัดเลย ตัดแต่หูเปงห้องเปงแต่หูห้อง
ก็ขั้นเดิม
เขาแล้วเขาก็ไปมาให้เขาซื้อตัดนี่ตัดนี่ตัดนี่
มันจะเข้าพอดีนะ รูดเข้า
แม่นถามมาขึ้นทาง พอดีว่าเข้าไป
พอดี
พอดีครับพอดี
พี่
รอเขามาถ่ายตั้มเขาก็ดึงไปสูงๆเลย
ตั้มเขาจะ รถผมมาพี่เลย ขั้นปิดเตือนพี่ แต่ผมก็ขี้เป็นวะ
มันหนุกหลายคน
ตามนั้นครับ
เงี้ยทำไม
ต้องเนี่ย
วันนี้ว่าง
เกียร์ตัวกลัวเอาหัวแจ้งหลุด
เดี๋ยวมีคนอยากหาวะ
ซื้อกันตรงนั้นขาย
ใส่สวิงอาร์มหูบนนะครับ
ซื้อคันน้ำเงินขาย
จุดยึดโชคจะอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้ตัดแล้วตัด
40,000 50,000หมดละ
ตกแต่งตรงนี้
จานเกมกับ40,000หรอไหม
เจ้ากูตีแก้วมึงเหี้ย
นี่ครับ
วางนู่นแหม ห่วย
นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เราต้องมาจัดทรงอีกนะ
แล้ว ปั่นไม่เบิด
จัดทรงเสร็จก็เชื่อมครับ
ตีแม่งโคตร
ตอนนี้ปัญหาคือโชคเนี่ยครับ
โคกระดาษที่ใส่หัวเทียน
เตี้ยเกิน
โอ้รถนอกอ่ะ
ตีแม่งตรงนี้นะ
ก็คือโชคความสูงความยาวมันไม่ได้เนาะ มันสั้นนะครับ มันสั้น เวลาใส่ท้ายมันจะตกเจ้าของเขาไม่ชอบทรงนี้
มันก็บอกกล้า
นะต้องสูงกว่านี้อีก
เจอกันไหน
ซื้อเด็กน้อยแหมที่ไปกับเรา
ห้างนะ
เข้าไปดิมึงเปิดมึงไม่ต้องไปดูอันอื่นแม้ชะลอ
นี่ไง อัพโหลดนี่ไง
จะชะลอทำไมวะ
เจ้าของ
ใหม่บ้านมันนี่
เจ้าของรถเขาก็หงุดหงิดนะครับ เพราะว่าอะไรมัน เนี่ยครับ จุดยึดเนี่ยนะครับ มันต้องคว่ำๆลงหน่อยนะ เวลาถอดโชคก็ได้นั่น ในหลายจุดยึดตรงนั้น หายไปละนี่ครับตรงนี้ ไอเนี้ย
นี่ไงซัด
ไอชิ้นเนี้ยครับ เนี่ยเวลาใส่เนี่ย นะครับ รูน็อตมันจะตรงพอดีครับเนี่ย มันถอดน็อตใส่ออกไม่ได้นะ เวลาใส่เชื่อมแล้วเนี่ย โชคใส่แล้วเนี่ยใส่แล้วใส่เลยนะ ต้องตัดออก นะต้องเปลี่ยนตรงเนี้ยเปลี่ยนใหม่ โชคก็สั้นไป ใครอยากซื้อครับเจ้าของก็จะขายนะแก๊สซี่1,000
ใส่ให้แล้วแหม
ให้ไปแล้ว200แหมมึงเอาไปกันแล้วไม่เกี่ยวกูเลย
เออเจ้าของรถก็หงุดหงิด
ซื้อไปแล้วกูตบปากก็แล้ว
นี่หงุดหงิด หัวร้อนละ ของรถหัวร้อนนะตอนนี้
โอ้โห